วันพระหน้าเป็นวันสำคัญ เรียกว่าวันสารทไทยนะวันสารทไทย ก็คือวันพระแรม10ค่ำเดือน10เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาก็เป็นวันสารทจีนไปแล้วนะ และวันสารทไทยเราก็คุ้นเคยกับขนม กระยาสารทนะขนมกระยาสารทซึ่งเราจะนิยมทำกันในช่วงวันสารทไทย คือการทำบุญสารทเดือน10นั้นก็มุ่งเน้นไปที่การอุทิศให้บรรพบุรุษ คือการทำบุญสารทนี้ไม่ใช่มีในครั้งเราเท่านั้น แต่ว่ามีก่อนพระพุทธเจ้าตรัสรู้ มีก่อนพระพุทธเจ้าตรัสรู้นะโยม คือมีมาหลายพัน ศาสตร์อินเดีย นะพิธีศาสตร์ของคนอินเดียเนี่ย เขาก็จะเอา ธัญพืช นะเช่น ข้าวพอง นะข้าวพอง นะ แล้วก็ถั่ว งาเป็นต้นเนี่ยนะฮะ มา ผสมกับ พวกของเหนียวเหนียวเช่นอาจจะเป็นน้ำผึ้งอย่างเงี้ยนะแล้วก็ทำเป็นพุ่ม น้อยๆขึ้นมาก็เรียกว่าพุ่มข้าวบิน นะพุ่มข้าวบินที่มาคำว่าพุ่มข้าวบินเนี่ยมาจากนี้ เสร็จแล้วก็ไปวางไว้ที่ กู่กระดูกหรือบรรจุเจดีย์ที่บรรจุกระดูกปู่ย่าตายายเอาไปวางไว้ นะแล้วก็เอา ดอกไม้เนี่ยเช่นดอกดาวเรืองไปโรยกลีบดอกดาวเรืองไปโรย นะแล้วก็เอาพวกฝุ่นสีต่างๆสังเกตไหมอินเดียก็จะชอบใช้ฝุ่นสีนะไปปะพรม อันนี้คือเขาทำมาดั้งเดิมเลยนะ เป็นประเพณีเก่าแก่ก่อนพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ด้วย นะก่อนพระเจ้าจะเกิดเลยพูดง่ายๆนะ ทำมาก่อนนั้นอีกเป็นพันๆปีเลยเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของ คนในลุ่มแม่น้ำสินธุอินเดีย ที่ต่อมาพอพระเจ้าตรัสรู้แล้วเนี่ย ชาวพุทธเดิมเนี่ย ก่อนที่จะเป็นชาวพุทธเนี่ยเขาก็นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูมาก่อน นะเขาก็ระลึกนึกถึงบรรพบุรุษแต่อยากจะทำพิธีแบบเดิม ก็ไปทูลพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าการทำบุญที่อุทิศไปให้แก่ผู้ล่วงลับ อย่างถูกวิธีเนี่ย ก็คือว่าคนเมื่อตายไปแล้วเนี่ย คำถามมันมีอยู่ว่า คนเหล่านั้นมีปาก ซึ่งเป็นต้นทางของระบบย่อยอาหาร คำถามคือ อันนี้ถามจริงๆเลยนะ คำถามคือ พระคุณเจ้ากับญาติโยมเนี่ยคิดว่าคนที่ตายไปแล้วเนี่ยเขามีระบบย่อยอาหาร ที่เป็นปาก เป็นหลอดอาหารแล้วก็ไหลลงไปสู่กระเพาะเนี่ย แล้วก็เข้าไปสู่ลำไส้และขับถ่ายเนี่ยเขามีระบบแบบนี้ เหมือนตอนที่มีชีวิตอยู่หรือไม่ เพราะเขาไม่มีร่างกายแล้ว ใช่ไหมเขาไม่มีร่างกายแล้วเขาไม่มีระบบย่อยนี่แล้วนะ อันนี้คือความจริง อันนี้คือความจริงที่เรา เป็นความจริงจริงๆเลย นะความจริงที่เขาเรียกว่า ปรมัตถสัจจะเนี่ย ทีนี้พอเราเอาธัญพืชนะไปวางไว้อย่างเงี้ย เอาธัญพืชไปวางไว้อย่างเงี้ยคำถามต่อมาคือว่าเขาสามารถเอาไปเคี้ยวแล้วก็กลืนลงไปอย่างเงี้ย เหมือนมนุษย์เนี่ยได้หรือไม่ ทีนี้พอไม่ได้แล้วจะทำยังไงล่ะ ใช่ไหม พุทธองค์ก็ทรงตรัสว่าสิ่งนั้นก็เรียกว่าการทำทักษิณาทาน ก็คือการทำทานที่สามารถอุทิศไปให้กับ บุคคลผู้ล่วงลับไปแล้ว นะก็มีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา เพราะว่าคนที่อยู่ในโลก ของปรโลกผู้วายชนไปแล้วเนี่ย เขาจะรับกระแสของสิ่งที่เป็นทิพย์เท่านั้น นะคืออาหารก็ไม่ใช่อาหารหยาบๆที่เป็นคำข้าวอย่างพวกเรา แต่ต้องเป็นอาหารที่เป็นทิพย์เท่านั้นเขาถึงจะรับประทานได้เขาถึงจะได้รับคือเขาอิ่มบุญน่ะ พูดง่ายๆเขาอิ่มบุญนั่นเอง นะท่านก็เลยแนะนำว่าให้ทำในทักขิไณยบุคคล และทักขิไณยบุคคลนั้นน่ะมีอยู่5ประเภทเท่านั้นเอง ที่เรียกว่าทักขิไณยบุคคล มีอะไรบ้าง1ภิกษุ2ภิกษุณี3สามเณร4สามเณรี5สิกขามานา อันเนี้ยเขาเรียกว่าทักขิไณยบุคคล เหมือนโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนวัดตนเอนเนี่ยผอ.นั่งอยู่ มีโยมจะเอาเงินมาอุปถัมภ์โรงเรียน มาอุปถัมภ์โรงเรียน แต่โยมเป็นคนฉลาด ขอให้โรงเรียนเนี่ยนิมนต์พระ ไปรับผ้าป่าการศึกษาของโยม แล้วหลังจากนั้นพระท่านก็เอาเงินผ้าป่าการศึกษาของโยมเนี่ย มอบให้โรงเรียน ทั้งนี้เพราะว่าโยมที่มาทำบุญนั้นกับโรงเรียนเนี่ย เขารู้ว่าทักขิไณยบุคคลนั้นมีอยู่เพียงแค่5ประเภทเท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ยแม้ก็จะให้ทุนการศึกษาเด็กเนี่ยเขาก็ให้ถวายพระก่อน แล้วหลังจากนั้นเขาก็เป็นไงกรวดน้ำ บุญของเขาก็จะสำเร็จแก่ผู้ล่วงลับ แต่ในขณะเดียวกันเด็กก็จะได้รับทุนการศึกษาไปใช้ อันนี้คือการทำบุญของคนฉลาด เพราะเขารู้ ว่าทักขิไณยบุคคลนั้นมี5ประเภทก็คือใครบ้างภิกษุภิกษุณีอุบาส สามเณรสามเณรีแล้วก็สิกขมานาสิกขมานาหมายว่าผู้ที่เตรียมจะบวชเป็นภิกษุณี5กลุ่มนี้ ที่เรียกว่า ทักขิไณยบุคคล เพราะฉะนั้นวันสารทไทยวันตรุษไทยเนี่ย ก็คือการทำบุญอุทิศให้กับบรรพบุรุษในรูปแบบของพระพุทธเจ้า ที่แปลเปลี่ยนจาก ความเชื่อเดิมก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ อันนี้คือที่มานะที่มาเพราะฉะนั้นวันพระหน้าเนี่ยคือวันสารทไทย แล้วก็วันอาทิตย์คือวันพระเป็นวันจันทร์นะ วันอาทิตย์เราก็มีสลากภัตประจำปีนะที่นี่จะมีปีละ1ครั้ง สลากภัตนั้นคือสิ่งที่เป็นมหาสังฆทานอย่างแท้จริง โดยที่ไม่เจาะจงภิกษุเลย ขนาดสังฆทานในปัจจุบันเนี้ยบางทียังไม่ได้เป็นสังฆทานแท้ๆนะ คือโยมถือของมาก็จริงแต่ว่าโยมเจตนาจะถวายพระเฉพาะอย่างเช่นว่าขอพบเจ้าอาวาสเพื่อถวายสังฆทานกับเจ้าอาวาส อันนี้ถือว่าเป็นสังฆทานไหมไม่ถือนะเพราะว่าไปเจาะจงบุคคล หรือพระลูกชายมาบวชในพรรษาเนี่ย ก็ชวนญาติๆว่าเรารวมตัวกันมันเป็นวันหยุดเราไปถวายสังฆทานกับพระลูกชายดีกว่า อันนี้เป็นสังฆทานไหม เป็นไหม ไม่เป็นนะเพราะว่าไปเจาะจงพระลูกชายตัวเอง คือสังฆทานต้องไม่เจาะจงใครเลยเจอใครก็ถวายองค์นั้น นี่เรียกว่าสังฆทาน แต่ว่าถ้าเป็นสลากภัตเนี่ย เป็นสังฆทานโดยอัตโนมัติไปในตัวแล้วเจาะจงไม่ได้เพราะว่า จับสลากได้เบอร์ไหนก็ต้องถวายเบอร์นั้น อันนี้พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติไว้ซึ่งพระอุปัชฌาย์ทุกรูปเนี่ย จะต้องสอนพระบวชใหม่เท่ากับพระบวชใหม่ในประเทศไทย บวชมากี่พรรษาก็ต้องเคยเป็นพระบวชใหม่มาก่อน จริงไหมพระคุณเจ้าพระเจริญพรญาณโย จะเป็นพระครูเจ้าคุณเป็นสมเด็จเป็นสังฆราชก็ต้องเคยมาเป็นพระบวชใหม่มาก่อน เพราะฉะนั้นพระในประเทศไทยทุกรูปเนี่ยจะเคยได้ยินอุปัชฌาย์พูดตั้งแต่วันบวชเลย เขาเรียกอนุศาสตร์ ปินดิยาโรปโภชนังนิสายปปัชชา ตัทธะเตยาวชีวังอุสาโหกรณีโยอติเรกราโภ สังฆภัตตังอุเทสภัตตังนิมันตนังสรากะภัตตัง ปักขิกังอุโปสติกังปาติปาติกัง ในนั้นจะมีอยู่คำหนึ่งคือคำว่าสรากะภัตตัง สรากะภัตตังแปลว่าภัตตาหารที่โยมถวายด้วยการจับสลาก คือพระเจ้าท่านบัญญัติว่าอาหารประเภทไหนบ้างที่พระจะฉันได้ ท่านกำหนดไว้เลย ปิณฑปะปิณฑิยาโรก็คือว่าอาหารที่มาจากการเดินหรือโยมเอามาถวายที่วัดอะไรก็ได้แต่คือเป็นก้อนข้าวที่ตกลงมาในภาชนะของตน ซึ่งอาจจะเป็นบาตรจะเป็นจานอะไรเงี้ยอันนั้นเรียกว่าบิณฑบาต แล้วก็ไล่ลำดับมาเรื่อยๆนะสังฆภัตตังคืออาหารที่ถวายแก่สงฆ์ นะแล้วก็ สลากภัตตังเนี่ยที่ว่าเนี่ยคืออาหารที่ถวายด้วยการจับสลากอย่างเงี้ย หรืออุโปสติกังก็แปลว่าอาหารที่ถวายในวันอุโบสถเนี่ยมันก็จะมีประเภทต่างๆ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่พระเจ้าบัญญัติไว้ในวินัยแล้วก็บอกอุปัชฌาย์ว่า ต้องสอนพระบวชใหม่ในวันนั้นที่บวชทันที คืออุปัชฌาย์ทั้งประเทศเนี่ยท่านจะรู้ คือไม่ใช่ทั้งประเทศทั้งโลกเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่เป็นอุปัชฌาย์เนี่ยจะรู้ คือต้องบอกเพราะพระเจ้าบัญญัติว่าถ้าไปบอกวันรุ่งขึ้นท่านปรับอาบัติอุปัชฌาย์ ต้องบอกทันทีเมื่อบวชเสร็จ นะ อันนี้คือความหมายเพราะนั้นไอ้คำว่าสลากภัตนี่มันมาตั้งแต่วันแรกที่พระบวชเลยนะ พระบวชปุ๊บเนี่ยท่านได้ยินคำนี้เลยแต่ว่าท่านแค่แปลไม่ออกแค่นั้นเอง นะแค่แปลไม่ออกแค่นั้นเอง และคนไทยเราก็นิยมจัดกันสักปีละครั้งแต่บางวัดก็อาจจะ2 ครั้ง3 ครั้งอะไรก็ได้ไม่เป็นไร นะเขาเรียกสลากภัตคือการจับสลาก นะถ้าเป็นโบราณเนี่ยเขาก็จะแห่มาจากบ้านเลยนะใส่สำรับข้าวหวานใส่โตกทองเหลืองอย่างดี นะบางคนก็เป็นถาดเงินถาดแก้วอะไรก็แล้วแต่ว่ากันไป มีชามฝาเป็นแบบเบญจรงค์สวยงามบ้างเป็นลายครามแบบจีนบ้าง นะบางทีก็แล้วแต่ภาชนะที่โยมเขาเตรียมมานั่นนะ เขาเรียกว่าสลากภัตคืออาหารที่ถวายด้วยการจับสลาก คือพระภิกษุในวัดนั้นน่ะจะเป็นพระอรหันต์เป็นพระโสดาบันหรือเป็นปุถุชนเนี่ย ในวันนั้นจะมีค่าเท่ากันคือมีความเป็นพระภิกษุ เดียวอย่างเดียวเลยคือไม่มีความเป็นอย่างอื่นเลยเพราะว่า โยมเลือกพระไม่ได้และพระก็เลือกโยมไม่ได้ ก็คือจะมีค่าเท่ากันเป็นหนึ่งเดียวเท่ากันหมดเลยหรือจะเป็นพระครูเจ้าคุณสมเด็จเป็นสังฆราชเป็นพระลูกวัดอะไรก็ถ้ารับสลากภัตคือต้องมีค่าเป็นหนึ่งเดียว คือพระเจ้าท่านห้าม เลือก พระก็เลือกโยมไม่ได้นะอย่างเช่นว่าสมมติอาตมาสนิทกับ โยมทายกเนี้ย ไปบิณฑบาตหน้าบ้านแกทุกวันเนี้ย โยมปีนี้เดี๋ยวช่วย จับสลาก จองเบอร์ฉันหน่อยนะ อะไรได้คุยกันรู้เรื่องหน่อยอย่างเงี้ย ได้ไหม ไม่ได้ หรือโยมบอกอาจารย์ผมก็เป็นทายกมาตั้งหลายปีแล้วเดี๋ยวปีนี้ผมจองอาจารย์ดีกว่าง่ายดียังไงเราก็เป็นทายกกันอยู่แล้วเนาะ ได้ไหม ก็ไม่ได้ คือจับได้เบอร์ไหนก็เบอร์นั้นขนาดเป็นแม่เป็นลูกกันยังไม่ได้เลยโยม ว่าลูกชายบวชพรรษาเนี้ย และมีลูกชายคนเดียวด้วย และไม่มั่นใจว่าจะได้บวชอีกหรือเปล่าอาจจะบวชพรรษาเดียวแล้วก็สึกไปทำงานทำการก็อาจจะไม่ได้บวชอีกเลยสมมติอย่างเงี้ย โยมแม่ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะมันมีแค่ครั้งเดียว ก็จะมาจับสลากลูกชายตัวเองจองลูกชายตัวเองได้ไหม ก็ไม่ได้เคยมีโยมมาถามอาตมา ขอได้ไหมอาจารย์เพราะว่าฉันก็มีลูกคนเดียวแล้วก็บวชแค่ครั้งเดียวนี่แหละมาขออนุญาตอาตมาก็เลยคุยกับโยมไปติดตลกว่าโยมทำกับข้าวเลี้ยงลูกมาตั้ง20 กว่าปีอ่ะ ให้คนอื่นเขาเลี้ยงสักวันหนึ่งไหม คงไม่เสียหายมั้ง โยมแกก็จริงอย่างอาจารย์พูดนะ แกก็จับสลากแกก็ไม่ได้ลูกชายแก นะคือมันเลือกที่รักมักที่ชังไม่ได้ ท่านต้องการให้สอนเรื่องปราศจากอคติ นะลำเอียงต่างๆเนี่ยลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะกลัวลำเอียงเพราะหลงเนี่ยเพราะนั้นสลากภัตเนี่ยมันไม่ใช่แค่ประเพณีถวายอาหารนะ แต่ในนั้นมันยังมีพิยังมีธรรมะมีข้อคิดมีหลักธรรมที่แฝงอยู่ในนั้นแบบ ลึกซึ้งมากเลยในสลากภัตเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ให้ความรู้ญาติโยมเพราะว่าเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านี้แล้วนะซึ่งเป็น เวลาอันรวดเร็วเดี๋ยววันวันหนึ่งมันก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว เพราะนั้นวันสารทไทย โยมจะอยู่ที่ไหนก็ตาม อย่าลืมบรรพบุรุษ นะทำบุญสารทไทยอุทิศให้ท่านไป เหมือนคนจีนเขาก็ มีประเพณีสารทจีนเขาก็ไม่ลืมบรรพบุรุษของเขาอย่างเงี้ยนะ แล้วก็สลากภัตเป็นวันอาทิตย์ ถ้าโยมมีโอกาสก็เชิญสักครั้งหนึ่ง นะปีละครั้งหนึ่งนะเราก็มาร่วมกันถวายสลากภัตนะซึ่ง เป็นข้อวัดปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าท่าน ตรัสไว้ในพระวินัยบัญญัตินะส่วนเรื่องรายละเอียดที่มาต้นเหตุของสลากภัตเนี่ย จะเทศให้ฟังในโอกาสต่อไป นะ